TikTok ก็ทำการสวัสดีตามวันได้แล้วนะ แต่ก่อนจะไปฟังใครอยากทำคลิปที่เป็น AI พูดได้แบบนี้ แม่วันสอนให้ใน The Trainer 3 ไปดูวิธีการทำการกันเลยค่ะ ให้เราเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรานะคะ แล้วกดบวกค่ะ คลิกอัปโหลดค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะไปนำเข้ารูปของเรามานะหนึ่งใบนะคะ แล้วกดปุ่มกากบาทตรงนี้เพื่อปิดเสียงนะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าแก้ไขค่ะ คราวนี้เราคลิกที่รูปของเรานะคะ แล้วก็หดรูปของเราค่ะลงมาให้พอดีกับกรอบของ TikTok แบบนี้เลยนะคะอยากให้เราเลื่อนความยาวคลิปวิดีโอค่ะ ไปที่ 6 วินาทีแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วคลิกแบ่งค่ะ แล้วก็ลบส่วนท้ายออกไปได้เลย แล้วให้เราเลื่อนไปที่ด้านหน้านะคะ แล้วหาคำสั่งที่ชื่อว่า Effect ค่ะ ให้เราเลือกหัวข้อที่ชื่อว่า Trading ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ แล้วให้เพื่อนๆเลือกหัวข้อที่ชื่อว่า Hardware ตัวนี้นะคะ Hardware ตัวนี้เลยนะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ แล้วก็ลากเขาค่ะ ให้มีความยาวที่ 6 วินาทีเท่ากันเลย เสร็จแล้วให้เราเลื่อนไปที่ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วคลิกลูกศรลงนะคะ แล้วคลิกเพิ่มเอฟเฟกต์อีกครั้งหนึ่งค่ะ เรายังอยู่ในหัวข้อเดิมนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาค่ะ แล้วให้เลือกหัวข้อนี้นะคะ Comic Book Lock ตัวนี้นะ เสร็จแล้วติ๊กเลยค่ะ เสร็จแล้วติ๊กถูกนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนหน้าของเราเป็นหน้าการ์ตูนแบบนี้เลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วให้เราเลื่อนมาที่ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เลื่อนไปหาคำที่ชื่อว่าวางซ้อนค่ะ ให้เราไปนำเข้ารูปเดิมของเรามาเลย แบบนี้นะ แล้วก็ใช้2นิ้วค่ะหดรูปของเรานะคะ ลงมาแบบนี้แล้วก็มองไปบาด้านล่างหาคำสั่งที่ชื่อว่าครอบตัดค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนมาเฉพาะหน้าเราแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกนะ โอเค หน้าเราก็จะอยู่ประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราคลิกนะคะ แล้วก็ลากรูปเรา จากนั้นให้ลากรูปเราค่ะ ไปความยาวเท่ากับคลิปวิดีโอเลยนะคะ แล้วก็คลิกคำว่าถัดไปค่ะ ให้เราทำการคลิกคำว่าแบบล่างก่อนหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็เข้ามาที่หน้าช่องเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วคลิกตรงแบบล่างค่ะ คลิกค่ะ โอเค คราวนี้ให้เราค่ะเลือกหัวข้อที่ชื่อว่าสติกเกอร์ค่ะ ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่าเฟรมค่ะ แล้วก็เลือกกรอบรูปนะคะ ถ้าเราจะทำวันอังคารก็ให้เราเลือกกรอบรูปที่เป็นสีชมพูแบบนี้ เห็นไหมคะว่ามีหลายๆสีให้เราเลือกเลย แล้วก็ทำการขยายค่ะ ขยายเขาให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากเลยใช่ไหม คราวนี้เราคลิกคำว่าสติกเกอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วคราวนี้ค่ะ ถ้าเราทำสุขสันต์วันไหนนะคะไม่ว่าจะทำวันอังคารใช่ไหมแม่วันก็พิมพ์คำว่าวันอังคารได้เลยค่ะ ส่วนใครจะทำวันพุธวันพฤหัสก็พิมพ์ตามนี้เลยค่ะ เขาก็จะขึ้นนะคะคำที่เป็นคำดีๆ ของแต่ละวันนั้นมาให้เราเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็เลือกเฉพาะอันที่เราชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่วันจะเลือกเป็นตัวอย่างให้นะคะ เดี๋ยวแม่วันจะเลือกตัวนี้นะคะ เพื่อนๆอยากเลือกตัวไหนเลือกได้เลยแล้วให้เราคลิกคำว่าถัดไปค่ะ ตัวเอฟเฟกต์แม่วันจะทิ้งไว้ให้ในคลิปนี้นะคะ